เล็ก มา ไปเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ กลับบ้านนะครับผมกลับมาจากดารา ก็รู้สึกไม่สบายหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นไข้จากป่านะครับโดนเห็บป่ากัดนะครับผมร้ายมากเลย ไข้แตกเลยนะครับผม อยู่ป่านี่เห็บป่านี่อันตรายมากเลยนะครับผมถ้าโดนกัดนี่เป็นไข้เกือบทุกรายนะครับผม บางคนนี่ถ้าแพ้มากๆนี่ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ
เอ้ย
มาถึงบ้านก็นี่ในเกฟ โตไวแล้วครับผมแป๊บเดียวเองไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ นี่ก็อยู่แบบบ้านๆนะครับผม เด็กๆก็เนี่ยมีขนมก็ แบ่งกินแบบนี้แหละ เอาให้ดีๆลูกให้ดีๆอันนี้ก็น้องบอดนะครับผมตาเขาจะเป็นฟางๆหน่อยก็เลยเรียกเขาบอดอันนี้ก็เป็นน้องพลอยนี่ก็เป็นน้องใหม่นะครับนี่ก็เป็นตัวเล็กนี่ จะให้ขนมตัวเล็กนะ
เอา
ช่วงที่มีการสู้รบกันนะครับผมเพราะว่าบ้านผมก็อยู่ชายแดนกัมพูชา หมาผมสองตัวนะครับก็ตกใจตื่นกลัวเสียงปืนนะครับผม เขายิ่งตกใจด้วยพอมาเจอเสียงเสียงลูกระเบิดเสียงปืนอะไรลงเนี่ยเขาก็ยิ่งตกใจไปใหญ่เลยนะครับผม ก็ตื่นตื่นกลัว ตัวเล็กมาตัวเล็ก
เพราะเพราะถ้าจะเผาวางไว้ตรงกลางได้ไหม
ตัวเล็กเอา ไม่เอา ได้ได้เอาแบ่ง
วางไว้ตรงกลางตัวเก็บได้ไหม
ได้เอา นี่นะครับผม อยู่บ้านก็อยู่ง่ายๆครับเรียบง่ายแบบนี้มาถึงบ้านก็ดีใจ ทุกคนก็ ดีใจนะครับผมเฝ้ารอกันกลับบ้านตลอด อืม แป๊บเดียวนะครับผมโตไวมากเลย
ลืมไป
เอาให้ดีๆลูก
ก็แกกินเยอะไง
กินเยอะ
ยันลงลงไปจ้ะค่ะโอ้โหจะรีบไปไหนกันล่ะ
สอง นี่ ที่ไม่มาก็ที่เหลืออยู่ก็มี เจ้าดำนะครับเจ้าดำดอลลี่ไปกับปูนะครับ ส่วนโนรากับไวกิ้งนี่ก็ตกใจเสียงลูกปืนนะครับอันที่สู้รบกันน่ะ แต่นี้ไม่เป็นไรตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะครับ
ฮะ
ครับ
ฮะ
ทำไมอ้าว จะซอย เดี๋ยวว่างค่อยอาบน้ำให้ เอา อยู่บ้านก็แบบนี้แหละชีวิตบ้านๆ น้องในเก็บ
ขนมลอย
น้องอร่อย